สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกที่ติดตามมาจาก Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกท่านเลย คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิต ความรักในช่วงของเดือนเมษายน ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟก็จะมีชาวราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดและคนมีคู่ครึ่งแรกของคลิปนะคะ จะเป็นดวงของคนโสด คนมีคนคบคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะครึ่งหลังจะเป็นดวงของคนมีคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูพลังงานของคนโสดกันดีกว่านะคะ คนโสดนะ เรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะ สำหรับในเรื่องของ โหราศาสตร์ไทยนะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของความรักนะ ความแม่นยำก็ค่อนข้างจะตรงนะคะ ในดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีธนูดวงความรักสถิตอยู่ที่ภพอริ นะคะ แล้วก็ชาวราศีเมษสถิตอยู่ที่ภพตนุ แล้วก็ ราศีสิงห์นะคะ ดวงความรักสถิตอยู่ที่ภพกัมมะนะคะ ฉะนั้น ความรักที่โดดเด่นของคนโสดนะ จะจับพลังงานที่เด่นๆออกมานะคะ ฉะนั้นอาจจะไม่ตรงทุกๆราศีนะคะ เราจะจับพลังงานโดดเด่นที่สุดนะคะ มาดูพลังงานของคนโสดกัน บางคนบางท่าน ชาวธาตุไฟคบคุยอยู่กับชาวราศีตุลเนาะ The Justice นะคะ คนโสดนะคะ The Hangman นะคะ เป็นกลุ่มชาวธาตุลม The Empress นะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะ ขออีกธาตุอีกราศีเนาะ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ไพ่อาคณะออกมา เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของคนโสดที่พยายามที่จะ balance จิตใจตัวเอง หรือว่าปรับจูนความคิดของตัวเองว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะยังไม่เหมาะสม นะคะ ในกลุ่มของชาวราศีเมษนะคะ ในพลังงานของคนโสดนะ รู้สึกว่าตนเองก็ โสดแล้วก็ยังมีความสุขอยู่ หรือว่ากำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ รอคอยความชัดเจนจากใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือว่าบางคนบางท่านก็รอไม่ไหวแล้วนะคะ มีการจบจากอดีตเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆกับคนคบคนคุยเก่านะคะ แล้วก็มารักตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของตัวเอง หันมาดูแลความสวยความงามของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเปิดประตูต้อนรับคนถัดไปนะคะ คนที่คิดได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนใครที่ยังเหมือนกับว่ายังทุ่มเทในความรักมากจนเกินไปนะคะ ไม่ดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ คนใหม่ก็ไม่กล้าเข้ามา คนดีๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ฉะนั้น ไพ่ที่ออกมาแนะนำให้กับ เรื่องราวความรักของคนโสดก็คือนะคะรักตัวเองนะคะสี่เหรียญออกมาเนี่ยนะบางคนบางท่านก็รู้แล้วนะคะว่าอกหักครั้งนี้มันควรจะกลับมารักตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า พยายามจะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะพยายามที่จะเหมือนกับว่าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะรอโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอนะคะไม่ยอมให้ตัวเองนะคะ ตกเป็นตัวเลือกนะคะฉะนั้นเราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลือกบ้างนะคะบางคนบางท่านก็เหมือนกับว่าไปคบไปคุยหลายคนนะคะก็ตัดสินใจไม่ถูกนะว่าจะเลือกใครนะคะหรือว่ากลับกลายเป็นที่แบบว่าตัวเองไปเป็นตัวเลือกของเขาซะงั้นไปนะทั้งที่ตัวเองก็โดดเด่นมีเสน่ห์นะคะในกลุ่มชาวธาตุไฟเนี่ยนะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์รุนแรงนะคะเร่าร้อนนะคะแล้วก็บังเอิญว่าไปคบไปคุยอยู่กับคนทางไกลนะคะในความที่แบบว่า ตัวเองอาจจะไม่คาดฝันว่าเอ๊ะไปเจอคนที่เจ้าเล่ห์กว่าหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเขานะมีเหมือนกับ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์กว่านะคะเหมือนกับว่ากลับกลายที่ชาวธาตุไฟไปตกเสน่ห์ไปตกหลุมรัก ใครคนนั้นซะงั้นนะคะทำให้เหมือนกับว่าทั้งที่ตัวเองก็มีความโดดเด่นมีความสวยมีความหล่อนะคะไม่แพ้ใครเลยนะในกลุ่มชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจนะคะในบางคนบางท่านด้วยนะคะหน้าตาของกลุ่มชาวธาตุไฟอาจจะมีแบบว่าเป็นคนที่สวยคมเข้มหล่อนะคะทุกคนเลยนะในกลุ่มชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามั่นอกมั่นใจนะคะฉะนั้นนะคะอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะเพราะว่าเรามีความสวยมีความหล่อมีความโดดเด่นอยู่แล้วเราไม่สมควรที่จะไปเป็นตัวเลือกของใครเราควรที่จะได้มีสิทธิ์เลือกคนคนนั้นคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนะคะเลือกให้ถูกคนนะคะเลือกให้ถูกที่เลือกให้ถูกเวลานะคะเลือกคนที่เข้าใจเรา นะคะเลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ โอกาสที่คนโสดนะคะบางคนบางท่านพอผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วอ่ะก็มาโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานนะคะสร้างรายได้สร้างครอบครัวมากกว่าโฟกัสในเรื่องของความรักหรือว่าบางคนบางท่านก็มีพลังงานของความเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่เข็ดหลาบในเรื่องของความรักแล้วรู้สึกว่าอยู่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีทรัพย์สินเงินทองแล้วมีความสุขมากนะคะคือกลัวในเรื่องของการที่แบบ คนที่เข้ามาในชีวิตนะจะมาหวังผลประโยชน์นะคะในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะอาจจะคิดประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าในบางคนบางท่านก็มีพลังงานของแบบว่าพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีฐานะร่ำรวยนะคะบางคนบางท่านก็รับราชการเนาะก็ยอมโสดนะคะส่วนมากในกลุ่มของพลังงานของชาวธาตุไฟเนี่ยจะมีคนโสดแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นในความที่มั่นอกมั่นใจหรือว่าความใจร้อนหรือความ อยากจะเอาชนะหรือว่าความที่แบบ ไม่ยอมแพ้นะคะ คือมีความที่รักใครชอบใครนะคะ พอเขาไม่รักเราก็เหมือน เป็นการที่แบบว่ากลับมารักตัวเองจะดีกว่าอะไรประมาณนี้คือยอมเสียไปในสิ่งที่แบบว่าไม่จำเป็นนะคะ คือประมาณนี้นะ เป็นการที่แบบว่ากลับมารักตัวเองแล้วมีความสุขอยู่กับตัวเอง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขนะ พลังงานของคนโสดนะคะ มีการจบจากนะคะ The Judgment นะคะ จบจากสิ่งเก่านะคะ คือจบจากความวุ่นวายในชีวิตอะจบจากชีวิตครอบครัวที่มันวุ่นวายนะคะ บางคนบางท่านก็ มีการที่แบบเห็นชีวิตคนอื่นเขาวุ่นวาย ก็ไม่อยากจะมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ มีความเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อเซ็งนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่มชาวธาตุไฟคนโสดระวังนะคะ เป็นการที่แบบว่าไปช่วยเหลือหรือว่าไปแบบว่า กลุ่มชาวธาตุไฟนี้มีความที่ มีจิตใจที่มันเมตตานะคะ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ระวังคนอื่นนะคะ มาหลงเสน่ห์นะคะ คิดว่าชาวธาตุไฟมีใจให้นะคะเผอิญว่านะคะ กลุ่มชาวธาตุไฟนะเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วนะคะ แต่คนที่เข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คิดว่ากลุ่มชาวธาตุไฟรักหรือว่าชอบอะไรประมาณนี้เขาก็แอบมาหลงเสน่ห์กลุ่มชาวธาตุไฟด้วยความใจดีของชาวธาตุไฟด้วยก็ได้นะ บางคนบางท่านเนาะ คือ ใจอยากจะโสดแต่บังเอิญเนื้อคู่มานะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะโสดได้อะไรประมาณนี้ บางคนบางท่านก็ตัดสินใจที่จะเทความรักนะคะ ที่ไม่ดีนะคะ ออกไปในชีวิตนะคะ กลัวในเรื่องของความผิดหวัง บางคนบางท่านก็เจอความรักเจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตก็เหมือนกับว่ารับพิจารณานะคะ แต่ว่าถามว่าตัดสินใจที่จะเลือกเป็นคู่ครองคนรักเลยไหม ก็ยังไม่นะคะ ยังมีความที่แบบรักษาพื้นที่ของตัวเองอยู่นะคะ อยู่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขมากกว่านะคะ สิ่งที่โฟกัสก็คงจะเป็นการงานและการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตความรักให้กับคนโสดนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แน่ใจเหรอนะคะว่า อยู่โสดๆแล้วมีความสุขนะคะ ถ้ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิต ก็ลองเปิดใจดูนะ กลุ่มชาวธาตุไฟนะคะ อกหักผิดหวังกันมาก็เยอะแล้วเนาะ กลุ่มชาวธาตุไฟมีพลังงานความมุ่งมั่นตั้งใจ King of Pentacles นะคะ มีพลังงานของความเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายคนโสดนะคะ มีใครมาขอโอกาสด้วยนะคะ มาขอความรักนะคะ แต่ว่า กลุ่มชาวธาตุไฟกลัวในเรื่องของความรักที่มันผิดพลาดนะคะ กลัวความวุ่นวายนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า The Fool ขึ้นมา รักตัวเองดีกว่านะคะ รู้สึกว่าตอนนี้อิสระแล้วนะคะ ก็เลยจบ ความรู้สึกที่อยากจะมีแฟนนะคะ จบความรู้สึกที่อยากจะมีคู่ครองคนรัก มีภรรยามีสามี นะคะ คือรักตัวเองนะคะ ทำให้คนอื่นเขาแบบว่าหลงเสน่ห์ชาวธาตุไฟนะคะ มีการที่แบบบางคนบางท่านก็ใจจริงแล้วก็อยากมีแฟนเนาะแต่ก็ไม่กล้านะคะกลัวความเสียอกเสียใจนะคะหรือว่าบางคนบางท่าน ผิดพลาดผิดหวังเจอความรักที่มันแบบเป็นรักสามเศร้านะคะที่ผ่านมาก็เจ็บปวดนะคะ ก็ยังรักษาดูแลหัวใจอยู่นะคะแต่ก็มีโอกาส ที่จะ มีใครเข้ามาในชีวิตได้นะพลังงานของคนโสดนะคะแต่ตอนนี้นะคะอาจจะความรักอาจจะดูเงียบๆนะคะเหงาๆกันไปก่อนเนาะ เพราะว่าเรากลับมารักตัวเองนะคะเราไม่เปิดใจให้คนอื่นนะคะ พลังงานของคนโสดก็มีประมาณนี้นะกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะ ถามว่ามีเสน่ห์ไหมก็มีเสน่ห์นะคะคนเข้ามาก็มีเข้ามาให้คุยเข้ามาให้เลือกอยู่นะคะแต่อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะเขาเข้ามาผิดเวลาเท่านั้นเองชาวธาตุไฟอาจจะยังไม่เปิดใจด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนมีคู่กันนะคะว่าความรักจะเป็นอย่างไร ขอเคลียร์กองไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ด้วยความที่แม่หมอ ทำคลิปตอนกลางคืนนะคะความเงียบ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองคุยคนเดียวนะคะ มาดูนะคะดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่พลังงานนะคะ คนที่เป็นคู่กันนะคะมีพลังงานของความรักความเมตตานะคะความปราณีซึ่งกันและกันนะคะมีความช่วยเหลือกันนะคะอบอ้อมอารีชวนกันไปวัดไปทำบุญนะคะ6เหรียญนะคะ แล้วก็พลังงานของความผิดหวังนะคะในรักครั้งเก่านะคะคู่ครองคนรักอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะที่เคยจบจากเรื่องราวอดีตเก่าๆไปแล้วนะคะมีการที่แบบว่า ลืมความรักเก่าความรู้สึกเก่ากับคนเก่าไปแล้วนะคะ The Hermit นะคะกลุ่มชาวราศีกันนะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าใครที่มีความรักใหม่นะคะคู่ครองใหม่ก็เป็นการที่แบบคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะดูใจกันมาเรื่อยๆด้วยอาจจะพบเจอกันจากที่ทำงานนะคะหรือว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีคนแนะนำให้รู้จักด้วยก็ได้นะคะเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะคะที่มาเจอกันนะคะหรือว่ากลุ่มชาวธาตุไฟที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะที่เปิดประตูหัวใจให้ตัวเองได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่นะคะหลังจากที่อยู่เหงาๆเศร้าๆโสดๆมานานแล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็เลิกคบเลิกคุยกับคนที่เหมือนกับว่า มีเป้าหมายนะคะทิศทางเดียวกันนะคะก็คือในการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะ ก็เรื่องราวอดีตเก่าๆที่ผ่านมาอาจจะดูมีบาดแผลนะคะต่างฝ่ายต่างก็มีความผิดพลาดนะคะผิดพลั้งในเรื่องของความรักนะคะฉะนั้นการที่แบบว่า มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วก็เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมันก็เป็นความรักที่มันดูนะคะดูจะ happy เนาะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีกันและกันนะคะพยายามที่จะเหมือนกับว่า สื่อสารพูดคุยกันตลอดเวลาเพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์ให้ ยืนยงนะคะหรือว่าอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะน่าจะเป็นช่วงของระยะเวลาที่คนมีคู่ชาวธาตุไฟกำลังคบหาดูใจกันนะคะด้วยอาจจะมีความที่แบบ อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตอยากจะมีครอบครัวที่เป็นหลักเป็นฐานนะคะมีการที่แบบว่าพูดถึงความฝันอนาคตข้างหน้าด้วยกันมีพลังงานของสามีเก่าคนเก่ากลับมาด้วยนะคะสำหรับกลุ่มชาวธาตุไฟเนาะคือมีการที่แบบว่ายังคิดถึงความรักความห่วงใยและความใส่ใจกันอยู่แล้วก็ยังคอยช่วยเหลือ take care ดูแลในเรื่องของการเงินนะคะไม่ขาดเลยทีเดียวนะคะด้วยบุญกุศลที่หนุนนำนะคะทำให้ถึงแม้ว่าจะพบเจอกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มัน เจ็บปวดหรือว่ามีเรื่องราวของการที่แบบว่าไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะแต่ว่าคนที่เป็นคู่กันแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะคะก็สามารถกลับมาเคลียร์กลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกันได้อยู่นะคะเพียงแค่เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมามีการที่แบบว่าห่างหายการพูดคุยกันไปแค่นั้นเนาะเนี่ยเห็นไหม Page of Pentacles มีพลังงานของคนรักเก่าสามีเก่ากลับมานะคะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพื่อที่จะมาเคลียร์ นะคะปัญหาที่อดีตเนาะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ10ถ้วยเนี่ยนะคะเป็นการที่แบบว่า พลังงานของคนเก่านะคะคนที่เป็นภรรยาเป็นสามีกันแล้วอะแต่ถ้าเป็นพลังงานของคนคบคนคุยกันน่าจะ ศึกษาคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ ทำคลิปมานะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟอ่ะ เป็นเรื่องราวของคนอกหักนะคะเป็นเรื่องราวของคนที่แบบว่าทะเลาะกันเป็นเรื่องราวของคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันมีอีโก้นะคะใส่กันนะคือไม่ยอมพูดกันนะแต่หลังจากที่ลดดาบลงแล้วนะคะมีการกลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์กันนะกลับมาสร้างความสมานฉันท์ซึ่งกันและกันนะคะในชีวิตครอบครัวนะคะมีการวางแผนนะคะอนาคตข้างหน้านะคะเพื่อโฟกัสไปในสิ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะ The World เนี่ยเป็นการที่แบบว่าโคจรกลับมาครั้งหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาเคลียร์นะคะเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันเนาะพลังงานกลุ่มชาวราศีเมษโดดเด่นนะคะในการที่แบบว่า กลับมาเคลียร์ปัญหาที่มันคาใจกันอยู่นะคะหลังจากที่เก็บกดมานานแล้วนะมีพลังงานที่แบบขอโอกาสด้วยอ่ะคือมีความจริงจังมุ่งมั่นนะคะมีความใจร้อนพลังงานของวัยรุ่นความเป็นเด็กนะคะแต่ว่าเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรา มาดูนะคะในเรื่องของอนาคตความรักนะคนมีคู่นะคะจะทำอย่างไรบ้างนะ ถ้าเราจะมาพูดถึงบทสนทนาหรือว่าความรู้สึกของชาวราศีเมษกับคู่ครองคนรักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่จะบอกอะไรนะ The Chariot นะมีการพยายามกลับ มาเคลียร์ของใครคนใดคนหนึ่งนะ ที่แบบว่าอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเดิมมันมีความสุขนะคะ The Sun อ่ะ ภรรยาเก่าสามีเก่านะคะ กลับมาพูดกลับมาสื่อสาร อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานแล้วเนาะมีพลังงานของการ แยกจากกันด้วยนะคะแล้วก็มีพลังงานการอยากกลับมาเคลียร์ด้วยนะ Knight of Wands เนี่ย นะคะ คือห่างกันไปนานนะคะคิดถึงกันมากเลยนะคะหรือว่าบางคนบางท่านภรรยาสามีไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเป็นข้าราชการนะคะต้องย้ายสังกัดไปทำงานจังหวัดอื่นอะไรประมาณนี้คืออาจจะมีการที่แบบว่าพ่อแง่แสนงอนกันนะคือคู่ครองคนรักภรรยาอาจจะมีการต่อว่าต่อขานในเรื่องของการที่แบบความเจ้าชู้ของสามีนะคะประมาณนี้นะก็เลยสามีก็ขอย้ายกลับมานะคะเพื่อที่จะกลับมาเคลียร์กับภรรยานะคะกลับมาพูดนะคะกลับมาแสดงความรักความใส่ใจความห่วงใยให้กันและกันนะคะมีของฝากของฝันนะคะมาให้กันด้วยนะคะกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็ วางแผนอนาคตข้างหน้านะคะบางคนบางท่านถ้ายังไม่มีบุตรก็มีโอกาสวางแผนนะคะการมีบุตรมีลูกด้วยกันแล้วนะเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นการงานมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะในพลังงานของคนเป็นภรรยาสามีกันนะคะก็รู้สึกว่านะคะคนมีคู่นี้คือจะแบบกลับมาหวานชื่นนะคะกลับมาแบบโรแมนติกนะมีการที่แบบนัดแนะกันไป ฮันนีมูนกันรอบสองอะไรก็ได้นะหลังจาก โควิดนะคะระบาดมาเยอะแยะนะคะก็ระวังกันด้วยนะคะในช่วงนี้ก็ นอกจากจะ ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของภัยธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บแล้วนะคะจะต้องทำใจนะคะว่าสามีคงไม่นอกใจหรอกเพราะว่าโควิดเยอะนะไม่ไปเที่ยวไหนหรอกนะคะเราต้องเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจภรรยาสามีของเรานะคะคือเชื้อโรคนะคะอย่าห่วงความสุขส่วนตัวนะเชื้อโรคเยอะแยะนะคะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะมีโอกาสติดโรคนะ <laughs> คือ ดูจากดวงแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วนะคะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนี่ยโดยเฉพาะชาวราศีเมษนะ คือมีดาวมฤตยูอยู่ในตัวเองอ่ะฉะนั้นเชื้อโรคนะคะระวังเชื้อโรคด้วยระวังอารมณ์ ความใจร้อนความที่แบบว่า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะคืออาจจะมีความที่แบบยับยั้งชั่งใจได้น้อยอ่ะคือ ยับยั้งความอยากของตัวเองนะเห็นเพื่อนชวนไปเที่ยวไปกินไปดื่มนะคือ ทั้งๆที่โควิดเยอะนะคะก็ยังอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือระวังด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คืออยู่ใกล้ตัวชาวราศีเมษมากที่สุดนะคะประมาณนี้นะคะ มีโอกาสคือโอกาสสูงที่จะติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะเพราะว่าพลังงานคือ มีความร้อนในตัวนะคะ คือธาตุหยินกับธาตุหยางมีไม่เท่ากันอะในตัวเองอะ ก็สังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองมีอารมณ์ร้อนแล้วก็ควบคุมสติไม่ได้หรือเปล่านะคะในช่วงนี้นะก็เป็นห่วงชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินให้กลุ่มชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เราจับพลังงานรวมนะคะฉะนั้นก็อาจจะไม่ตรงทุกราศีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะกลุ่มชาวธาตุไฟ ดวงการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะขอคำแนะนำในเรื่องของการเงินกันดีกว่า การเงินก็ น่าจะ King of Cup นะบางคนบางท่านเนาะก็มีฐานะการเงินการงานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะถามว่าน่าจะเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงในเรื่องของการคิดที่จะวางแผนนะคะ ที่จะลงทุนนะคะบางคนบางท่านก็ใจร้อนหรือว่าศึกษาหาข้อมูลไม่ละเอียดไม่รอบคอบนะคะมีโอกาสที่จะลงทุนผิดพลาดนะคะเพราะว่าความไม่รอบคอบความใจร้อนนะคะ ควรจะศึกษาหาข้อมูลก่อนที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจนะคะด้วยกลัวที่แบบว่าบางคนบางท่านก็อาจจะมีทรัพย์สินนะคะเงินทุนไม่เท่า ไม่มากไม่เยอะนะคะฉะนั้นการที่แบบว่าจะทำธุรกิจลงทุนนะคะควรปรึกษาหาข้อมูลจากบุคคลรอบข้างหรือว่าผู้รอบรู้นะคะให้คำแนะนำดีๆนะคะสำหรับใครที่คิดอยากจะนำเงินก้อนมาลงทุนนะคะหรือว่าเสี่ยงโชคเก็งกำไรในกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะรวมๆแล้วนะ แต่ถ้าดวงโชคลาภอ่ะเราต้องดูพื้นดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าเราจะดูรวมๆไม่ได้นะคะโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ ก็มีนะคะแต่ว่าขอให้เชื่อมั่นนะคะว่า แต่ละคนเนาะผลบุญนะคะของแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันหรือว่าพื้นดวงความมีโชคลาภของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะฉะนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่นะคะแต่สำหรับใครที่แบบบางคนก็เกิดในกลุ่ม ลัคนาราศีธาตุไฟแต่ว่า เป็นคนราศีธาตุนี้นะคะก็มีความก้ำกึ่งนะคะฉะนั้นก็ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโชคลาภได้บ้างหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจว่า ไพ่ยิปซีเป็นการจับพลังงานรวมนะคะสุ่มๆออกมานะคะส่วนโหราศาสตร์ไทยนะคะเราเป็นการดูดวงส่วนตัวส่วนบุคคลจึงมีความแม่นยำมากกว่านะคะก็ การทำนายไพ่แต่ละสำนักแต่ละคนก็มีการพูดความหมายของไพ่ที่ อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าแตกต่างกันนิดนึงนะคะเพื่อความเข้าใจนะคะความหมายของไพ่หน้าไพ่แต่ละไพ่นะคะมีไม่ตายตัวนะคะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละท่านหรือว่าผู้อ่านไพ่แต่ละท่านนะคะรวบรวมนะคะ ภาษาหน้าไพ่นี้นะคะออกมาสื่อสารกับท่านในรูปแบบใดนะคะฉะนั้นก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมในการดูดวงไพ่ยิปซีด้วยนะคะก็ มีความเชื่อมั่นนะคะบางทีก็แม่นมากนะคะ ในการที่เปิดไพ่ดูดวงนะคะ หรือว่า ไพ่ทุกสำรับนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นะคะเราก็ถ้าเรามีความเชื่อใจหรือว่ามั่นใจว่า อาจารย์ท่านนี้นะคะสามารถให้คำแนะนำกับเราได้เราก็ไปปรึกษาคนที่เราไว้ใจนะคะฉะนั้นก็ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปรวมๆนะคะที่แม่หมอทำขึ้นมานะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะสำหรับสิ่งใดที่พูดออกมาแล้วนะคะทำร้ายจิตใจท่านนะคะก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้แต่สิ่งใดที่มีประโยชน์นะคะก็สามารถเก็บนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ